อับตลอดกัน แล้วนี่ก็ มืดมนในสังขาร แล้วนี่ก็มืดมนในวิญญาณ สังขารคือการปรุงแต่ง ปรุงแต่งดีก็ว่าวิสังขาร ปรุงแต่งบ่ดีก็ว่าสังขาร มันวิญญาณก็มีสองอย่าง คิดไปทางที่ดีที่งาม ก็ว่าวิญญาณ คิดบ่ดีบ่งามก็เป็นวิญญาณคือเก่า เมื่อเกิด วิญญาณสังขารแล้วก็จะเกิดรูปด้วยบัด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เข้าก็จากเบิ่งรูปงาม เห็นรูปงามก็เกิดมา เห็นรูปบ่งามก็บ่เกิดมา เป็นคือ เสียงคือกันก็จะได้ยินแต่เสียงที่ดีที่งาม แต่เสียงให้ด่ากันก็หนีไปด้วยกัน แต่โลกนี้เป็นคือ โลกของเทวดาก็คือกัน ผู้รักษาศีลดี ทานดีก็ได้เกิดในสวรรค์ ผู้มาเทวดาก็ได้ท่านจตุมก็ได้ ดาวดึงส์ก็ได้ มุ่งเป็นของเทวดา ของพ่อก็ตามหาเดิม บำเพ็ญ น้ำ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 ภาวนา ดินดินดินลมลมลมไฟไฟเลย อันจิตเป็นสมาธิแล้วว่าไฟไฟเกิดเบิ่มเดียวเดียว เมื่อตายไปแล้วเกิดในชั้นพรหม เมื่อ จิตกรรมวิเวกจากชั้นพรหมลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกคือเขา มานี่ผู้บำเพ็ญบารมี อยากเป็นอรหันต์ก็บำเพ็ญ ทานศีลเนคขมะปัญญาไปตามอันนี้ละ บารมีเป็นพิทักษ์ อยากเป็นพุทธเจ้าก็ได้เป็นเป็นอรหันต์ก็ได้เป็นกันมันเป็นเตี้ยมแล้วนะ แต่ปัญญาปนั้น มันเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าแต่ว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตาเท่านั้นตอนนั้นก็จะได้เป็นอรหันต์ เพราะว่าสมองปัญญาพระเจ้ามันถึงแล้ว มันไม่ได้นั่งภาวนายากปานนั้น โอ้ยขี้ข้านแต่ว่านั่งไปนั่งมาโอ้ยขี้ข้าน ถ้าสินั่งหาอย่างเราว่า นั่งหาผู้สาวดีก็บอกว่า มันมีหลายโลก โลกของมนุษย์โลกของเทวดาโลกของพรหม มันต่อไปกับโลกพระนิพพาน ผู้ยึดถืออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ว่าเปิด ของโลกพระนิพพานแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เพิ่นก็ไปสู่พระนิพพานเมื่อพระพุทธเจ้ามีแค่พระองค์ เรียกเรียโยว่าตังเมสาธิโก มังสูได้โสอปานะปะ ทุสุปิอาอัฏฐิติภูวิติเมปุปุปะโอ
หลวงปู่ท่านจำได้หมด
ต่อไปอริยเมตไตโย เมื่อหมดศาสนาอริยเมตไตโยกับคือมีอีกพระพุทธเจ้าอีก10 องค์ ในอนาคต มีชื่อว่ารามาพุทโธ ธัมมาราชาธัมมาสามี นาราสีโห นาราพุทโธนาราสีโหเทวาเทโว ธัมมารังสี ติโสสุมังคโล